นะครับ วันนี้นะครับ ดูตอนนี้อยู่ ป.2 แล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าว ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ตอนนี้ อาทิตย์
ไม่ไปเลย เอาไม่ไปเลย
อาทิตย์ หันหน้ามาหน่อย นี่อาทิตย์นะครับ อยู่อนุบาล 2 นี่อยู่ ป.2 อาทิตย์ลองเดินไปอยู่ ลองเดิน โอ้โห เท่มากเลยครับ
ใช่ เท่มากเลยครับ ว้าว ใช่
ก้าวร้าวครับ โอ้โห ในที่สุดยอก็ได้ครับ เดี๋ยวเราลง YouTube นะครับพวกเรา ไม่ยอมลง Wak gi ya, ha? Wak gi, wak gi ya. เดี๋ยวกะค่อยพาไป เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวก็กะไป อ๋อ อย่าเป็นวัยรุ่นไม่เป็นไร อย่าเล่นก่อน ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนอยู่ ย่า หันมาหน่อย หันมาหน่อย โคตรเท่เลย
ใช่ครับ โคตรเท่เลยครับ
เอ๊ะ หันมาหน่อย จะเดินขึ้นหน่อย ติ๊บ หันมาหน่อย เอามา มา มา มาเล่นเกมมา